แบบฝึกหัด 2.14 ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ เขาบอกว่าอะไร เขามีบอกมาว่าโจทย์ชุดนี้ไม่ต้องคำนวณ ไม่ต้องคำนวณยังไงง่ายขนาดนั้น ก็คือว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ ดูที่อะไรจุดสำคัญเราจะอยู่ที่เครื่องหมายเท่ากับ นะคะเดี๋ยวดูข้อที่1เนี่ยเครื่องหมายเท่ากับ เป็นการสลับที่ถ้า ตัวอย่างเลยละกันตัวอย่างเช่น340บวก225เท่ากับ565แล้วก็ถามว่าอะไรลบ225ถึงจะเท่ากับ340มันเป็นการสลับที่กันนะคะเป็นความสัมพันธ์ถ้า340บวก225เท่ากับ565เพราะฉะนั้น565เนี่ย ลบ225เนี่ยก็จะเท่ากับ340 565ถ้าลบออก245 225มันก็จะเหลือ340แต่ในขณะที่565ลบอะไรถึงได้225ก็คือ565ลบเลขอะไรคะ340ก็จะเท่ากับ225มันเป็นความสัมพันธ์นะคะก็คือ พูดง่ายๆนะคะก็คือว่า340เนี่ยรวมกันเครื่องหมายบวกคือรวมกันแล้วได้565เวลาเอา565มาแบ่งออกเนี่ย565มาแบ่งออก225มันก็จะเหลือ340แต่ถ้าเอา565แบ่งออก340มันก็จะเหลือ225แบบนี้นะคะเดี๋ยวทำข้อ2ข้อที่2 156บวก497เท่ากับ653อะไรลบ497จะได้156อะไรพอแบ่งออก497จะเหลือ156ก็คือ653นั่นเองนักเรียนก็จะเติม653ลงไปลบ497เหลือ156เหมือนกันถ้า653แบ่งออก156มันก็จะเหลือ497นะคะ อันนี้ก็จะเป็น653ลบออก156ก็เหลือ497เหมือนกันนะคะ งงไหมอะคะไม่งงเนาะมัน เป็นความสัมพันธ์กันนะคะเดี๋ยวลองทำดูเดี๋ยวลองทำข้อ3กับข้อ4กันดูนะคะ 308 บวกอะไรได้ 879 อ่ะทีนี้เราไม่รู้ เราจะรู้ได้ไง เราต้องมาดูด้านล่างนะคะ เราจะต้องมาดูด้านล่าง 308 บวกกับอะไรได้ 879 อ่ะข้างล่างมีเลขอะไรเพิ่มมา นี่บรรทัดสุดท้ายเลย 879 ลบ 571 จะเหลือ 308 อ่ะ879 ลบ 571 เหลือ 308 เพราะฉะนั้น 308 บวกอะไรถึงได้ 879 บวก 571 บวก 571 ก็จะได้ 879 นะคะ ทีนี้ข้อตรงกลางก็เหมือนกัน ตรงกลางนี้ก็เหมือนกันนะคะ อะไรลบ 308 ได้ 571 อะไรคะ เห็นไหมว่าตรงนี้จะเหมือนกัน ลบ 308 ได้ 571 แต่ถ้าลบ 571 จะได้ 308 ก็คืออะไร คือเลขอะไร 879 เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็น 879 ลบ 308 เท่ากับ 571เดี๋ยวนักเรียนลองทำดูนะคะ ข้อ 4 5 6 เนี่ยนักเรียนลองทำดูเองก็ได้ ว่าเข้าใจหรือเปล่า นักเรียนลองทำดูลูก ไม่เป็นไรถูกผิดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยอธิบายเพิ่มเติมกัน นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ ตัวเลขตรงนี้นักเรียนไม่ต้องบวกลบคูณหารเลย นักเรียนเพียงแค่ดูว่ามีตัวเลขอะไรบ้างที่เขาให้มา และเราก็เอามาสลับที่กันนะคะ ต่อไปนะคะ อีกหน้าหนึ่งนะคะ ในส่วนของข้อ 2 เขาให้นักเรียนทำอะไร เขียนความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ เขียนความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ ก็คล้ายๆกับหน้าเมื่อกี้ แต่อันนี้เราก็จะมาเขียนเองนะคะ ตัวอย่างเช่นนี่เขาให้ 240 บวก 250 เท่ากับ 490 อันนี้เขาให้โจทย์มานะคะ นักเรียนก็เขียนความสัมพันธ์คือยังไง นักเรียนก็เอาผลลัพธ์ตรงนี้คือ 490 490 ลบด้วยตัวแรก 240 เท่ากับ 250 ต่อไป 490 ลบ 250 ก็จะเหลือ 240 มันจะสลับกันนะคะ เอา 490 ไปลบตัวไหนก็จะเหลืออีกตัวหนึ่งแบบนี้นะคะเหมือนตัวอย่างที่ 2 133 บวก 209 เท่ากับ 342 342 ลบ 209 342 ลบ 209 ก็จะเหลือ 133 หรือ 342 ลบ 133 ก็จะเหลือ 209 แบบนี้นะคะเดี๋ยวเขียนตรงนี้ดู ข้อที่ 1 ข้อที่ 1 625ลบ625บวก125เท่ากับ750เราก็เอาผลลัพธ์ก่อนเลยนักเรียน750ลบกับใคร625จะเหลือเท่าไหร่ก็เหลือตัวนี้750ลบ625ก็จะเหลือ125เพราะว่า625เนี่ยบวกกับ125เนี่ยก็คือ750มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะหรือ750ลบออกอีกตัวหนึ่งคือตัวไหน125ก็จะเท่ากับ625ต่อไปข้อที่2 570บวก382เท่ากับ952นักเรียนก็เขียนเลยเป็นความสัมพันธ์ก็นำมาทำเป็นการลบก็คือ952ลบด้วยตัวแรกค่ะ570เท่ากับ382หรือ952ลบด้วย382ก็จะเท่ากับ570แบบนี้นะคะ ต่อไป ข้อที่3เขาให้888ลบ570เท่ากับ318นักเรียนก็นำมาเขียนเป็นการบวก หรือการลบก่อนก็ได้บรรทัดแรกนะคะบรรทัดแรกก็จะเขียน888ลบด้วยอะไร ลบด้วย318ก็จะเหลือ570มันก็จะสลับที่กันนะลูกเนี่ย570กับ318เห็นไหม ถ้าเอา888ลบ318ก็เหลือ570หรือเอาลบ570ก็เหลือ318ทีนี้บรรทัดสุดท้ายเราก็เขียนเรื่องการบวกกัน ก็คืออะไรบวกกันคะ570บวก318ก็จะเท่ากับ888แบบนี้นะคะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบ เดี๋ยวข้อ4ข้อหนึ่งข้อ4 482ลบ112เท่ากับ370แสดงว่าการบวกคืออะไร การบวกคืออะไร ก็คือ112บวกกับ370เนี่ยจะเท่ากับตัวที่มากที่สุดก็คือ482หรือถ้าเราเอา482ลบ370ก็จะเหลือ112มันก็จะสลับที่กันไปกันมาแบบนี้นะคะแต่ก็ต้องดูเครื่องหมายบวกกับลบด้วย เดี๋ยวลองให้นักเรียนลองทำเองดูนะข้อ5กับข้อ6นะนักเรียนลองทำเองดูนะลูกนะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมทำการบ้านส่งมาให้ครูฟ้าดูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย